มาแล้วครับ YARIS ตัวท็อปมีเข้ามาแล้วนะครับ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับผมตัวท็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวผมพามาดูนะสภาพรถแบบว่าแรกรับเลยนะครับผมคันนี้นะราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนั่นเองนะครับผมหากใครสนใจคันนี้ครับดูคลิปนี้ให้จบเลย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง DRD Used Cars ท่านด้วยนะครับผมและผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูทุกคนครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่เดิมบริษัทเพชรยนต์สาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับ ที่นี่มีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่ รถกระบะรถตู้ เอส ยู วี พี พี วี มีให้เลือกหมดเลยนะครับผมวันนี้พามาชมโซนรถเข้าใหม่กันบ้างนะครับผมนี่เลยสดๆร้อนๆนะครับผมกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตัวท็อปเลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับพิเศษสุดๆคันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กับอีก สี่ร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าใช้งานน้อยมาก และได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะหากใครกำลังหา Yaris อยู่นะผมว่าดูคลิปนี้ให้จบเลยเพราะว่าตัวนี้น่าสนใจจริงๆนะครับผมเนี่ยสภาพแรกรับเข้าใหม่ผมพาดูตัวรถนะดูดิสภาพรถสวยๆเลยนะครับเนี่ยสีเทาดำด้วยหล่อๆนะครับผมไฟหน้าสวยงามโฉบเฉี่ยวดีไซน์มาดีนะครับผมออปชั่นออปชั่นชุดแต่งรอบคันมีให้แต่พาดูแบบเจาะลึกนะครับผมอ่ะดูดีไซน์ด้านหน้าครับนี่เลยไฟหน้าทั้งสองฝั่งเนี่ยสวยใสไร้รอยนะครับไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงาใดๆนะดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวนะครับผม multi-reflector ไฟ daylight ให้ในโคมเรียบร้อยนะครับผมด้านล่างไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันตัวทะเบียนเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครให้นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมด้านข้างครับกันชนหน้าแก้มข้างเนี่ยชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับเหลี่ยมสันด้านข้างตัวรถไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยครับรวมถึงฝากระโปรงด้านบนด้วยสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับผมล้อแม็กอันนี้ครับขอบสิบห้า two-tone ปัดหน้าเงานะครับผมรัดมากับยาง Bridgestone Ecopia คันนี้ยางปียี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีทั้งสี่เส้นเลยนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะฮะขึ้นมาด้านบนครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าสีดำด้วยนะครับผมมีไฟเลี้ยวมาให้นะด้านล่างนี่เลยครับชุดสเกิร์ตด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยทรงดีเลยครับคันนี้ หนึ่งจุดสอง Sport Premium คิ้วกันสาดมีครบทั้งสี่บานมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะเป็นแบบกุญแจ keyless ด้วยกดปุ่มปลดล็อกเข้ารถนั่นเอง ด้านหลังครับนี่เลยสปอยเลอร์แต่งนะครับนี่ Fortes Forteza เหรอนี่สวยๆเลยนะครับผมให้มาดีไซน์กับตัวรถได้ดีนะครับผมด้านหลังครับผมกระจกหลังไล่ฝ้าเดิมเนาะแล้วก็โลโก้โตโยต้าตรงกลางครับผมมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี ตรงตัวไฟท้ายไฟเบรกเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี light guide เป็นเส้นสวยๆด้วยนะครับผมแล้วก็สวยใสไร้รอยเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับไฟหน้าเลยนะครับไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงากล้องถอยมีให้ด้านล่างนะครับทรงแฮชแบ็กห้าประตู Toyota Yaris เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่แบบว่าใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะฮะ ขับง่ายตัวเล็กขับคล่องนะครับผมแล้วก็เข้าออกซอยสะดวกนะจอดแปะตรงไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็อะไหล่การดูแลรักษาหลังการขายเนี่ยโอ้โหเพียบเยอะแยะมากมายนะครับผมอะไหล่เยอะศูนย์บริการแยะนะครับผมเข้าอู่นอกก็ได้เช่นเดียวกันมาดูโครงสร้างกันหน่อยดีกว่าครับ รถทุกคันนะรับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้จมน้ำกับสีมาแน่นอนนะครับผมเรามีบริการตรวจรถให้ มากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการครับนี่เปิดมาดูโครงสร้างนิดนึง อึ๊บ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับขอเวลาสักครู่ อือหือแน่นมาก นี่เลย ดูครับ จุด spot เม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนนะครับผมโครงสร้างเดิมโครงสร้างดีคันนี้สวยมากการันตีให้เลยห้าดาวนะครับผมเรามีบริการตรวจรถให้มีใบ cer ให้ด้วยนะครับผมได้รถไปเนี่ยคุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะน็อตทุกตัวไม่มีขยับครับคันนี้รถเดิมๆนะครับผมอ่ะดูประตูฝั่งนี้กันบ้าง ด้านหลังครับเปิดออกมา นี่เห็นไหม จุด spot เม็ดอาร์คสวยกลมๆเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยอันนี้รถแรกรับเข้าใหม่นะครับเนี่ยข้างในเราถอดเบาะไปซักให้อยู่นะฮะบอกเลยว่าเนี่ยสภาพรถเข้าใหม่เนี่ยยังสวยขนาดนี้นะครับผมเราสปาให้ใหม่นี่เรียกได้ว่าได้เป็นแบบรถน้องๆมือหนึ่งเลยนะครับและคันนี้ใหม่แค่เจ็ดหมื่น สี่ร้อยกว่าโลเท่านั้นเองนะครับถือว่าได้ไปคุ้มใช้งานกันไปยาวๆเลยนะครับผม All New YARIS คันนี้นะนี่เลยเปิดดูด้านในครับ เนี่ยดูดิ จุด spot รอยอาร์คสวยๆงามๆแบบนี้นะครับสีเดิมแน่นอนการันตีเลยลูบไปเนี่ยเนียนกริบนะครับ แล้วก็ดูด้านบนหลังคานะครับสีสันสวยเดิมนะฮะกระจก part เดิมโตโยต้าทุกบานไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเรามีบริการตรวจรถให้นะฮะลูกค้าได้ไปเนี่ย ไม่ได้ได้รถอย่างเดียวนะได้การการันตีด้วยนะครับแล้วก็มีบริการหลังการขายมากมายนะครับ นี่เปิดให้ดูแน่นมากนะครับ เห็นไหม จุด spot เม็ดอาร์คสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับหน้าหลังซ้ายขวาเดิมสนิทเลยนะฮะ สวยมากคันนี้ใครเห็นคลิปนี้ก่อนถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเรายังไม่ตั้งขายเลยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ บอกเลยว่า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสี่ร้อย ใครสนใจคันนี้อยู่นะติดต่อหาผมด่วนๆได้เลยเดี๋ยวผมเก็บรถไว้ให้นะครับผมมาดูด้านในกันนิดนึงครับเข้ามาที่ตัวรถนะขออนุญาตเข้าทางฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าแล้วกันนี่เลย ขึ้นมาบนตัวรถนะครับผมให้ดูวัสดุบานประตูก่อนนะบานประตูจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปแข็งๆทั้งบานแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้จะเป็นสีดำนะแล้วก็ตรงนี้จะมีบุหนังมาให้เดินด้ายสีน้ำเงินเหมือนกับสีเบาะเลยนะครับผมนุ่มๆรองข้อศอกนะครับขึ้นมาด้านบนตัวรถครับพวงมาลัยสภาพเต็มๆแบบนี้เลยนะ multifunction รับสายวางสายนะครับผมควบคุมเครื่องเสียงต่างๆได้เลยสภาพพวงมาลัยครับดูดิสวยเดิมนะครับผมหนังสีน้ำเงินสภาพพวงมาลัยแน่นๆเดิมๆนะครับหน้าปัดเรือนไมล์แบบอนาล็อก แบบเข็มแบบนี้รวมกับดิจิตอลด้วยนะครับ นี่แล้วก็นี่เลยนะครับผม ประวัติการ service ต่างๆมีมาให้กล้องถอยจอกลางแบบสัมผัสมีให้ด้วยนะครับผมขยับมาด้านล่างเป็นแอร์ออโต้นะครับด้านล่างสุดเลยก็จะเป็นที่เก็บขวดน้ำเก็บเก็บแก้วน้ำประมาณหนึ่งนี่กุญแจ keyless เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจให้หน้าตาแบบนี้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับผมแล้วก็เบรกมือแบบ manual นะฮะรวมถึง power outlet หนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะฮะขึ้นมาด้านบนนะครับผม นี่เลยแหงนให้ดูด้านบนนะม่านบังแดดนะครับผมมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับของคนขับนะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็มีกระจกมาให้เช่นเดียวกันนะครับผมไฟส่องแผนที่ตรงกลางนะแสงสี warm นะครับผมเปิดปิดได้แบบนี้เลยนะครับเพดานสวยใสนะครับผมมีรอยยันมานิดนึงเดี๋ยวเราลบให้ใหม่สวยๆนะครับดูดิด้านบนเพดานสวยใสสีอ่าเป็นสีแบบโทนมืดด้วยนะครับผมเบาะหนังทั้งคันนะสวยมากคันนี้ให้ดูด้านหลังนิดนึง นี่ฮะ ดูดิ สภาพเบาะแน่นๆตึงๆเลยนะครับผมไม่มีปีกฉีกขาดยับย่นเลยเบาะคนขับเราถอดไปซักให้อยู่นะครับบอกเลยว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะคันนี้ให้ดูด้านหลังครับ ดูด้านหลังกันนิดนึง เนี่ยเบาะหลังก็ปรับพับได้อีกนะครับผมผู้โดยสารด้านหลังมี ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับคันนี้ยังไม่ผ่านการสปาการล้างน้ำใดๆเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมมาดูด้านหลังกันหน่อยนะ เปิดให้ดูโครงสร้างด้วยนะครับ ดูดิหัวน็อตนะครับลืมพาดูเลยเห็นไหมน็อตไม่ขยับนะครับผมรถบ้านเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับผมแล้วก็นี่เลยจุดสปอตรอยเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนนะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกัน สวยๆกลมๆเลยนะครับน็อตไฟไม่เคยถอดนะครับมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังติดมาให้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับแต่เราติดตั้งให้ใหม่นะฮะถาดบังสายตามีให้นะครับด้านล่างก็มีถาดตรงรุ่นมาให้ของ YARIS นะเก็บของได้เยอะนะครับผมกระเป๋าเดินทางสองใบได้นะแล้วก็แบบของเล็กๆน้อยๆวางได้เลยนะครับเบาะปรับพับได้อีก หกสิบ สี่สิบ ด้านล่างก็จะเป็นแบบถาดเก็บอุปกรณ์นะครับ สวยเดิมนะครับคันนี้สวยมากๆนะสีเทาดำด้วยเป็นสีที่แบบว่าลูกค้า หากันเข้ามาเยอะนะบางคนแบบสีดำก็กลัวจะเป็นรอยขนแมวนะสีขาวก็กลัวจะเลอะง่ายจัดสีเทาดำไปเลยนะครับถือว่าจบๆนะครับอ่ะ มา ถือว่าคันนี้น่าใช้นะสำหรับใครนะครับผมที่ต้องการ YARIS นะแต่ผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนิดนึงดีกว่าบอกเลยว่า ลืมพาดูเลยนะครับผมอ่ะ ปุ๊บนี่ปุ่มต่างๆระบบต่างๆแล้วปุ่ม Engine Start อยู่ขวามือนะครับผมแล้วก็นี่ Traction Control ระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะ Auto Start Auto Stop มีให้นะครับผม เปิดดูหัวน็อตกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่เลย สักครู่นะฮะ ขออนุญาตหาแง่งมันก่อนปึ๊บเจอแล้ว นี่ครับผมเปิดเข้ามาดูเครื่องยนต์นะ เจ็ดหมื่นโลนะครับสภาพเครื่องยนต์สวยใสแห้งๆแบบนี้เลยนะมีการรั่วไหลเยิ้มของของเหลวใดๆให้เห็นนะครับผมแล้วก็ดูน็อตครับ หัวน็อตไม่ขยับจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมชัดเจนเห็นไหมฮะน็อตด้านในน็อตด้านนอกบริเวณกระโหลกหัวโช้คเนี่ยนะสวยกลมจุดสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเนี่ยดิน็อตคานต่างๆลามมาถึงด้านนี้ครับดูดิ สภาพเดิมๆครับแจ้งไว้แล้วรถคันนี้มีบริการตรวจรถให้นะไม่ต้องห่วงเลยบอกเลยว่าคันนี้โครงสร้างห้าดาวเครื่องยนต์ก็ห้าดาวเช่นเดียวกันนะครับผมน่าสนใจมากๆเลยกับ YARIS คันนี้ด้านบนฝากระโปรงครับแผ่นกันความร้อนเนี่ยไม่มีการปริฉีกขาดใดๆนะครับผมไม่หลุดลุ่ยนะครับรูระบายอากาศสวยกลมนะครับผมไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปหน้าหลังซ้ายขวาเดิมสนิทสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอะไรเงี้ยสติ๊กเกอร์หม้อน้ำเงี้ยสติ๊กเกอร์คำเตือนเนี่ยอยู่ครบๆเลยนะครับผมหากใครสนใจคันนี้นะน่าสนใจมากๆนะครับ อ่ะมา นะครับก็ฝากไว้หน่อยนะครับกับ Toyota Yaris คันนี้นะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport Premium หรือว่าตัวท็อปนั่นเองนะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กับอีก สี่ร้อย กว่าโลนั่นเองนะครับถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับผมราคาค่าตัว สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมและตัวท็อปตัวนี้มีคันเดียวด้วยนอกนั้นจะเป็นตัวรองตัวเริ่มต้นไปหมดนะครับผมหากใครสนใจคันนี้นะครับเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ครับติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมดูแลให้ทุกขั้นตอนเลย ไม่ว่าจะเป็นเอกสารเรื่องการออกรถหรือใครอยากจะซื้อสดก็มาคุยต่อรองราคากันได้นะครับผมรับประกันเลยว่าประทับใจแน่นอนนะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ไปนะครับเราดูแลให้ทุกขั้นตอนเลยอ่ะวันนี้นะครับขอจบการรีวิวเจ้า YARIS คันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ผมด้วยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกครับผมสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ